อ้าว
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
โอ้สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่ารายการเราเป็นรายการแรกที่ใช้พิธีกรเปลืองมาก
ไม่ใช่เปลืองค่ะ เป็นรายการแรกที่เราใช้สิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองเนี่ยเยอะที่สุดนะคะ
อบอุ่นเดียว
ค่ะ
อืม
อบอุ่นดีนะฮะรายการเรานะคะ
แล้วถามเพื่อนร่วมรายการหรือยังคะว่าเขารู้สึกอบอุ่นไหมคะพี่อ้วนอบอุ่นไหมคะ
ร้อนเผา
ร้อน
<laughs> ทำไมถึงร้อนเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะและไอ้ข้างๆดิฉันเนี่ยค่ะมันมาทุกวันเลยค่ะมันมาทุกวันพุธเลยมันมาเพื่ออะไรคะ
ก็มาอัดรายการมรสาซาลอนไงครับ
ไหนคะ
เหรอคะเนี่ยค่ะ
อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อรายการแล้ว
รายการอะไรคะ
เป็นอะไรครับ
โกสาโกกับสาซาลอน
อื
เหรอ
มเหรอฮะ
วันนี้ผมว่าจะเข้าไปรายการด้วยนะ แต่ผมไปไม่ทันจะไปตัดผมไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ทัน
คือผมไปตัดที่อื่นมาแล้วผมมันเป็นเหลี่ยมครับ
เออ
มันเป็นเหลี่ยมตรง
เออ
ที่โก
ข้าง
จะหนี
มึงเปลี่ยนชื่อรายการเป็นไอ้นี่ไหมคะ
เป็นไร
เออ
กุมารทองขนองฤทธิ์ดีไหม
เออกินอะไรคะเนี่ยกินอะไรไวน์หรืออะไรฮะ
อืม
เจียเต้เจียเต้
น้ำอะไรคะ อ๋อเจ็ดเต้ค่ะ
วันนี้เรามาพูดกันถึงมังคุดธรรมดาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
เออ
ครับ
แล้วเขาไม่นิยมไหว้กันเพราะมังคุดมันเป็นไงคำว่าคุดมันเป็นยังไงคำว่าคุด
มันมี เคล็ดว่ามันอดมันคูดมันไม่ดีค่ะมันทุกอย่างจะต้องคูดไปหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วมันเป็นผลไม้ที่มียางป่ะ
มียางด้วย
เขาห้ามแล้วนี่ยางมีไหม
มีค่ะยังมีอยู่ยาง
แน่ใจ
นู้อย่าพูดเลยเดี๋ยวเขาพูดออกมานะ
อาย ยางอาย
ท่านผู้ชมนะคะมังคุดเนี่ยนะคะสรรพคุณของมันจากเปลือกเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เอาเปลือกมันเนี่ยนะฮะไปตำลงไปในครกนะแล้วแป๊ดๆน้ำที่ออกมาสีม่วงๆอะนะ
ฮะฮะ
เวลาคุณอักเสบเป็นอะไรก็แล้วแต่แผลฝีหนองเอามาแต้มปั๊บโดยเฉพาะสิวหรือแผลเนี่ยนะ
เออ
มันจะแห้งแล้วไม่เน่าไม่
เออ
มีหนอง
คือถ้าทาสิว
เออ
แปลก
ก็จะหายเร็วเหรอ
มันเป็นของที่เก็บไม่ได้เพราะสกัดออกมาไม่ได้อีน้ำสีม่วงๆมันเนี่ย
เหรอ
ต้องทาสดๆเท่านั้น
เหรอ
อืม
โกเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาเป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนิดนึง
เอช
ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
นิดนึง
ขอเพิ่มเติมนิดนึงคือตัวน้ำมังคุดที่พี่โกบอกอะเป็นตัวที่ว่าดีมากๆแต่คุณต้องระวังยางมังคุด
อ่า
อืม
อ่า
เพราะตัวยางมังคุดมันจะกัดหน้าถ้าจะใช้ให้ดีเนี่ยคุณต้องเอาล้างให้มันดีแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
ก็จะต้องเอายางออกก่อนแล้วก็เอาน้ำที่เป็นแดงๆเอามาแต้ม
อ่าน้ำแดงๆ
แล้วเชื่อไหมว่ามังคุดเนี่ยเขาดึงเอาสารสกัดอย่างที่พี่อ้วนบอกเนี่ยกับพี่โกบอกเนี่ยมาใส่ในเครื่องสำอาง
รักษาฝ้า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาเป็นระยะเวลาถ้าจำไม่ผิดนะคะ20 กว่าปีแล้วนะ
เออ
คืออย่างนี้มัน
มียาสระผมด้วยนะ
คือมังคุดเนี่ยที่บอกเลยว่ามันมีสรรพคุณทางยาต่างๆ
อืม
อืม
มากมายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมังคุดอะเหมือนเหรียญ
อืม
มีสองด้านมีหัวมีก้อยมีมืดมีขามีสว่างเพราะฉะนั้นตัวมังคุดเนี่ยสิ่งที่ว่ามันช่วยทำให้กระฝ้าจุดด่างดำได้ไหมได้แต่มันไม่สามารถ
ฮะ อืม อืม
control เรื่องความกระจ่างใสให้มันเนียนแล้วก็ว่าความชุ่มฉ่ำของผิวได้
อืม
เพราะฉะนั้นเปลือกมังคุดอย่างเดียวเนี่ยมันก็ได้อย่างเดียวคือมันคุณจะต้องทาในตำแหน่งที่มันถูกต้องมันจะทำให้กระฝ้าจุดด่างดำนะขาวขึ้นมาได้
อืม
นะคะแต่ว่าต้องระวังให้ดีแล้วกัน
เออ
ต่อมังคุด
แล้วคราวนี้เราก็มาดูวิธีปอกมังคุดกันนะฮะว่าเวลาที่กินมังคุดน่ะไม่ใช่อยู่ดีๆปั๊บ
ฮะ
ไปปอกแล้วใส่จานปั๊บ
ถ่ายดี
มันจะแห้งมันจะเปลี่ยนสีเลยนะไม่ว่าคุณจะเอามีดมากรีดแล้วมาแบแบไว้ให้กินหรือว่าเอาไปให้พระถวายพระเนี่ยเราไม่ควรนะต้องให้เขาปอกให้เขาแกะเองเพราะว่าพอเปิด
อืม อืม
พี่หนึ่ง
ออกมาปั๊บเอามีดไปคว้ามันปั๊บแป๊บเดียวมันจะดำเลย
อนุญาตรินน้ำหนูเลยได้ไหมแต่ไม่โดนน้ำลาย
อืม
นะคะอ่ะคราวนี้เราก็มาดูวิธีเปิด
อะไร โห
วิธีปอกมังคุด
เอามาใกล้ๆเลยนะ
ผลไม้มาอีกหนึ่งแล้ว
อะไรอ่ะ
ผลไม้มาแล้ว
วางตรงนี้สิของกินอ่ะตรงอย่าวางตรงนี้ที่เดียว
เพราะว่า
เพราะว่ากูจะกิน
น้ำลายนะครับ
เดี๋ยวน้ำลายพวกนี้กระเด็น
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อนนะคะมังคุดเนี่ยนะคะที่ก้นมันเนี่ยนะคะอันเนี้ยมี7กลีบนะฮะ
อ่า
ข้างในมันเนี่ยก็จะมามีเมล็ด7กลีบเช่นเดียวกัน
มีกลีบเนื้ออยู่ไม่ใช่
อืม
ถ้ามีเกียบกลีบเนื้อ
เมล็ดอีบ้า
อืม
แล้วก็ตรงนี้มี6กลีบก็จะมี 6เหมือนกัน
อืม อืม
สาเหตุที่คุณโกใช้มังคุดแบบนี้เพราะคุณโกชอบกินมังคุดเปรี้ยวถ้าใครกินมังคุดหวานก็ให้กินมังคุดดำนะคะ
อืม
อันนี้
อ๋อ
เอาละ
มังคุดหวานเอามาชันหน้ากับมังคุดเปรี้ยวหน่อยสิ
อืม
มังคุดหวานเนี่ยมังคุดหวาน
มังคุดหวานเดี๋ยว มังคุดหวานมังคุดเปรี้ยว
รู้ไหมว่าสีมังคุดที่บีบมาเนี่ยย้อมผ้าได้ด้วยนะ
ยอมผ้าได้ด้วยใช่ไหม
สีเป็นสีม่วงใช่ไหม
ย้อมติด สีม่วงออกแดงๆ
อ่ะ นี่นะท่านผู้ชมนะคะให้จับแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อ่า
ให้ใช้พลังจากนิ้วโป้งนิ้วชี้กับกลางนิ้วเนี่ยฮะกดลงไปหลังจากที่กดลงไปปั๊บเนี่ยนะมังคุดเนี่ยมันจะแตกออกแบบนี้แล้วเราก็อ้าออกแบบนี้นะฮะ
อ่า อ่า อืม อ่า
อ้าออก
อืม
พออ้าออกปั๊บเราก็มานับกีบเมื่อกี้เนี่ยเรานับแล้วเนี่ย
น่ากินน่ากินเนาะ
ได้7เห็นไหมฮะมันก็เป็นเจ๊เหน่งทำผิดนะฮะ
อย่างนี้เหรอฮะผิดเหรอฮะผิดเหรอฮะขอโทษค่ะ
ช้ำหมด ผิดฮะ
ถ้าเปิดมาแล้วข้างในมันมีสีเหลืองๆเนี่ยถือว่าเสียไหมครับ
เหมือนของเจ๊เหน่งข้างในมีสีเหลือง
นั่นมันยาง
อ๋อเป็นยางใช่ไหม
นั่นแหละตัวอันตราย
เนี่ย
อืม
ดึงออกมาแล้วต้องเป็นอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมคะแล้วก็ทานเลยเนี่ยเจ๊เหน่งทำผิดไม่ได้ดูไม่ดีเลยแล้วก็ทำนึกว่ามีแต่หน้าอย่างเดียวที่ไม่ดีนิสัยด้วย
อืม ทำให้มันเข้ากับหน้าไง
เนี่ยแล้วเวลาบวบเนี่ยเอ๊ะบวบมันแปลว่าอะไรเนาะเดี๋ยวก่อนคืออย่างนี้
ถวายบัว
คือไงคะ
ภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างยาก
อืม
อย่างคำพ้องเสียงอย่างคำว่ากินเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันจะมีหลายตัวฝรั่งเนี่ยมี
อืม
eat ate eaten กินตอนนี้กินในอนาคตและกินในอดีต
อืม
อืม
eat ate eaten
อืม
ของไทยนี่มีกินเสวยแสวกแดกยัดหาไดโว
อืม
ไดโวด้วย
ไดโว
ไอ้ว่าปั่นไง
สารพัดคำเหงือบคำเหงือบ
ปั่นไง
มึงเอามากระแทกปากกูหน่อยสิก็แปลว่ากิน
เออ
เออ
เหมือนกัน
คำเหงือบคำเหงือบ
อืม
เขมือบไดโวสมัยก่อนไงมันเป็นตัวแบบนี้ในทีวีแล้วมัน
มัมมัม อืม
เออ
ก็เป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไดเวอร์ขมวบ
ไม่ทัน
ทาน
ขมวบ
เขาไม่ทันเขาไม่ทัน
ทาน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 
เขมือบ
มัม
เหรอ
ใช่
มัมก็แปลว่ากินมัม
ใช่แต่ถ้าภาษากระเทยเนี่ยเขาเรียกบวบแต่เจ๊เหน่งทำที่บวบ
เออ
เธออย่าให้เราทำสิ
บวบ บวบ
พี่เน่งทำผิดข้างแล้วล่ะ
เธอให้เรา
พี่เน่งข้างเนี้ยเล็กต้องอาจารย์ทำของตัวเอง <laughs> ก้มบตัวเอง
ลูกใหญ่ใช่ไหมของเราลูกใหญ่
อ่ะ คราวนี้ดูวันนี้นะฮะมี6กีบท่านผู้ชมวันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเอาปูมาจากชลบุรีแล้วจะมาแกะให้ดูนะ
เออเออ
ปูจริง
ขออีกทีหนึ่งขอวิธีไก่อีกทีหนึ่ง
ปูโกก
ๆอ่ะ
คุณโก
ปูโกกเหรอ
ปูกี้
ปูกี้
ปูกี้แปลว่า
ปิกู
ปิกูกูโกก
โปโก
อ่ะพี่ขอ
ภาษาไม่มันมีอย่างนี้นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังภาษากระเทยไม่เหมือนกันภาษาเนี่ยอบจแปลว่าอะไร
ไป อยากดูวิธี ไม่รู้
อ่ะเอาบริเวณจิ๋ม
อืม
เวลากระเทยเจอ
บ้า อบตแปลว่าอะไร
เอาบริเวณตูด
ถูกต้อง
เนี่ยจะบอกให้เวลา
สสแปลว่าอะไรสส
ฮะ สาวเสียบ
ถูกต้อง
เนี่ยอย่างเงี้ยพอกระเทยเจอหน้า
สจ
สจ
เสียบจิม
เสียบจิ๋ม
<laughs> เนี่ยคือว่าต้องพูดแบบนี้เพราะผู้ชายเดี๋ยวมันรู้มันเตะเอา
อืม
ใช่
แล้วเวลาเรามองอย่างเงี้ยตายคนนี้ไม่เอากระเทยแน่เราต้องส่งข่าวไปเพื่อนจริงป่ะ
ฮะ ค่ะ
อืม
โอ้ยหานี่เอาแต่ผู้หญิงไม่เคยเอากระเทยเลย มันเราจะต้องบอกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นอบจนะ
เออเอาบริเวณจิ๋ม
อย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วพี่โกรู้ไหมว่าในที่นี้อย่างพี่เหน่งณัฐการเป็นสสมาก่อน
สาวเสียบ
ถูกต้อง
ฉัน
อุ้ยตายแล้ว
เล่นการเมือง
จะเล่นการเมือง
ฉันเล่นการเมือง
<laughs> รักชายรักชาย
โอ้ยตายแล้วแต่ขอโทษนะครับท่านผู้ชมบางทีเนี่ยนะท่านผู้ชมเข้าใจผิดว่าในโลกนี้เนี่ยเกย์ได้กันเองเป็น homosexual จริงๆแล้วไม่ใช่นะคุณโกเรียนอัสสัมศรีราชามาคนที่อยู่กับเราที่อัสสัมเนี่ยนะพลาดจากเราไม่กี่คนเองเพราะตอนนั้นเป็นเด็กประจำ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่อยู่ในช่วงของความกำหนัดระหว่าง13ถึง17เนี่ยนะช่วงนั้นผู้ชายจะมีเพศสัมพันธ์วันละครั้งอย่างต่ำเพราะฉะนั้นยังไงต่อให้มีผู้ชายหรือมีผู้หญิงผู้ชายคนนั้นก็หนีหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ไม่พ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณโกก็มานั่งคิดเอ๊ะแล้วทำไมเขาบังคับว่าอายุ18ถึงจะอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรทางเพศที่เราไปยุ่งกับเด็กต่ำกว่าอายุ18
ต่ำกว่าอายุ18ปีก็จะมีความผิดกฎหมายคดีล่วงละเมิดทางเพศ
ใช่ แต่เธอรู้ไหมว่าเด็กอายุ14 15 16 17 18เขาตีลังกาหลังกลับหลังแหกขาแปะพื้นหมุนตัวกระโดดลงมาแล้วชูแขนอย่างเงี้ย
พี่โก
แก่ๆจะไปทำไหวได้ไง
พี่โกจะบอกว่าพี่โกทุกวันเลยใช่ไหมช่วงนั้น
อืม
เคยอย่างเงี้ยตอนนั้นอะทุกวันแต่ตอนเนี้ยแก่แล้วเหลือ twice for a week 2 ครั้งต่อ1สัปดาห์แต่อย่าผิดกินนะตายเหมือนกัน
อืม
อืมหนูจ๋าขอผ้ากันเปื้อนนี้ค่ะน้ำลายเต็มเลย
น้ำลายกระเด็นใช่ไหม <laughs> น้ำลายมาโดนยางคางคก
น้ำลาย น้ำลายใครคะ
ไหนบอกอยากให้
ขอดูวิธีเปิดอีกทีเอ้ยวิธีปอกฮะ
ฮะ อีก
วิธีปอก ไม่ใช่เปิด
คุณเหน่งเนี่ยนะ
เบื่อจังเลยผัวเมียมานั่งจัดรายการด้วยกันเนี่ย
ทำไม แล้วทำไมเวลาเธอออกอักขระประทานโทษนะขอโทษจริงๆเรียนหนังสือจากที่ไหนคะ
โรงเรียนวัด
แล้วสอบได้กับอาจารย์มาใช่ไหมถึงจบมาทุกวันเนี้ย
อืม
ไม่ได้สอบมานะ
ได้กับหมาที่อาจารย์
ใช้ล่างแรกใช้
ฮะ
เลี้ยงไว้ ไปหาอาจารย์จะเอาแบบว่าไปแบบซี่แลกคะแนนใช่ไหมพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โดนซี่อยู่ก็โอ๊ยอาจารย์ขาอาจารย์ขาพอลืมตามาเป็นหมาที่อาจารย์เลี้ยงไว้กำลังซอย
เออ เออ พันอะไรพี่อ้วน
อันตะเชียน
<laughs>
ทุเรศเลย
เดี๋ยว
เออ
ดูนะคะ หลังจากที่เราใช้นิ้วมือเนี่ยกดลงไปอย่างเงี้ยนะให้หันเจ้าเม็ด
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วกดพอกดเสร็จปั๊บก็จะแตกตรงกลางอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมค่ะแล้วอ้าออกแบบนี้เลยนะคะภาษากระเทยเรียกฉีกทุเรียน
อ๋อ
เคยได้ยินอยู่ไหม
นี่เหรออย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
อ้าว
อืม
ตรงนี้เขาเรียกอะไรเม็ดเทปเวล
มันก็ เนี่ย จ๊อบดูเนี่ย
แล้วก็
อืม
หลังจากที่หักแล้วเนี่ยมันจะเป็นครึ่งๆอย่างนี้เลยแล้วเอานิ้วเนี่ยกดลงไปตรงนี้จ๊อบดูเนี่ยเอานิ้วเนี่ยกดลงไปตรงนี้
อืม
อ๋อ
หลังจากนั้นก็แหกตรงนี้ออก
กดขั้วมันไว้
อ๋ออีจ๊อบช้ำ จ๊
เนี่ย
อืม
อบยังฉีกทุเรียนไม่เก่งนะคะ
อืม
จ๊อบดูนี่เห็นไหมเนี่ย
แบบผู้ดีนะฮะ
ดูนะแล้วเวลาบวบเนี่ย
โอ้โห
ปากต้องเป็นตัวโอนะคะจำไว้นะครับ
เดี๋ยวให้อีเน่งกินลูกนี้ก่อนให้อีเน่งกิน
ฮะ
ไม่เอามันอ้าเข้าไปแล้วสกปรก อืม
อ่ะซ้อนทำ เจ๊ว่าทำไมกลิ่นจิ๋มเธอมันกลิ่นอะไร
อีตอแหลกิน
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
อย่างนี้
ไม่ได้
SMS เข้ามาทักทายกันก่อนที่ 4247276 นะคะแล้วก็ทุกๆ SMS นะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายให้ทางหน่วยงาน SMS แล้วเนี่ย ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยเราจะไปติดกฐินนะคะซึ่งเราจะไปทอดวันอาทิตย์นี้
ติดกฐินโดยกระเทย นะคะ
อาจจะไปติดที่ว่าองค์กฐินนี้นะคะเราจะไปทอดที่จังหวัดลำปางวัดอะไรวะอีตุ๊ดพวกตุ๊ด
วัดอะไรนะ
อีตัว
อืมวัด
วัดอะไรก็ไม่รู้ที่จังหวัดลำปางในกฐิน
อืม
พระธาตุลำปางหลวงเหรอ
นี้
อืม
มาที่ข่าวแรกไหม
อืมเอา
ค่ะ
ข่าวแรกเขาบอกลือสนั่นนะคะพี่ติ๋มเซงทีวีพูไลฟ์หลุดผังช่อง 5
เออ
เหรอ
ใช่หลุดทั้งสองอย่าง
ปีหน้าปีหน้า
อันนี้เป็นข่าวเหรอ
ข่าวเป็นข่าวใช่ไหมเป็นข่าวใช่ไหม
ไหน
รู้สึกว่าในอินเทอร์เน็ตเล่นแล้วนะคะ
เหรอคะ
ปีหน้าปีหน้า
หลุดแล้วค่ะอุตรแม่ฉันเขาบอกว่านี่เลยนะคะเขาบอกว่าทีวีพูไลฟ์รายการข่าวบันเทิงชื่อดังนะคะทางช่อง
อืม
5 นะคะซึ่งเป็นรายการข่าวบันเทิงในเครือทีวีพูนะคะได้หลุดผังรายการปี 56 นะคะหลังจากมีการประชุมบอร์ดเพื่อพิจารณาปรับผังรายการประจำปีโดยประเด็นได้ถึงหูเจ้าของรายการคือพี่ติ๋มพันธิพาสกุลชัยเจ้าของทีวีพูและมีการแถลงชี้แจงต่อไปนะคะในภายภาคหน้า
อืม
สำหรับรายการทีวีพูไลฟ์นะคะเป็นรายการข่าวบันเทิงจากเครือนิตยสารทีวีพูซึ่งเป็นผู้ผลิตรายการนิตยสารบันเทิงชื่อดังอันดับหนึ่งนะคะได้ออกอากาศเป็นครั้งแรกทางททบ 5 นะคะ
อืม
ปี 48 ช่วงหลังนะคะข่าวภาคค่ำก่อนละคร Exact นะคะชื่อทีวีพู Tonight และตอนหลังเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นทีวีพูไลฟ์
อืม
และก็ทีวีพู Tonight ก็ไปอยู่เสาร์อาทิตย์และโปรดิวเซอร์คนแรกก็นั่งอยู่ในรายการนี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะคือหล่อน
ถูกต้อง
อืม
นะคะ
นะคะแล้ว
แล้วใครเป็นโปรดิวเซอร์คนล่าสุดทำรายการกูหลุดผังเนี่ย
เออ ไม่แล้วเขายังทำต่อไหมอะสรุป
หลุดผัง
ทำ
หลุดห่าง
ไม่หมายถึงว่าทำจ่ายช่องอื่นไป
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอฮะ
อาจจะ
อ๋อ
นะคะ
วิ่งหาลงช่องอื่นหรือเปล่าลองดู
เหรอฮะ เหรอฮะเออ
นะคะก็
ติดตามกันต่อเพราะว่า
10 ปีนะ10 ปี
โห10 ปีแล้วนะ
พี่ติ๋มเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นคนมีคุณภาพในวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ติดตามผลงานของพี่ติ๋มเพราะว่า
นะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนต้องเปลี่ยนพิธีกรนะคะพิธีกรหญิง2คนเนี่ยนะคะโดยเฉพาะ
ใครวะ
พิธีกรที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะเหมือนติ๊กชีโร่นะคะสันดานเหี้ยด้วยนะคะต้องเปลี่ยนนะคะ
อืม อืม
นะคะ
ติดตามได้แล้วก็ที่พี่ติ๋มเนี่ยก็ยังมีหนังสือทีวีพูแล้วก็หนังสือไลฟ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
ปิดไปแล้วค่ะ
ไลฟ์เหรอ
ปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
พอสัมภาษณ์กูเสร็จปุ๊บปิดเลย
วัดมาแล้วนะวัดป่าเวียงสวรรค์
นะคะก็เดี๋ยวภาพนี้ลงแล้วกันนะคะเดี๋ยวคนดูจะกลัวนะคะก็ปิดไปแล้วหนึ่งอันเพราะตอนนี้เนี่ยเราไปมุ่งทำไอ้นี่นะคะไอ้นี่
เออ
ที่เคเบิลทีวีช่องทีวีพู
ค่ะ ไม่ใช่เคเบิลไอ้นี่ค่ะ เดอะอะไรวะ เป็นรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำรีสอร์ทนะคะลุกการทำรีสอร์ทใหญ่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็
อ๋อจะเปลี่ยนอาชีพเหรอ
คือจะทำเป็นอาชีพอันหนึ่งเสริมด้วย แล้วก็เด็กที่ทำนิตยสารไลฟ์แล้วก็เอาดึงมาทำรีสอร์ทหมด
อืม
อ๋อเหรอฮะ
เลยค่ะชื่อเดอะบูม
อืม
อืม
อยู่ที่ไหนวะ
สระบุรี
อืม
อืม
แถวปะเลยฟาร์มโชคเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้น
โชคเขาใหญ่แถวๆนั้นใช่ไหม
นั่นแหละนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
แถวนั้นอากาศดี
นะคะก็เราจะมีเดอะบูมเกิดขึ้นนะคะ
เออ
แล้วก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็จะมีการนำดารานะคะ
เหรอ
มาร่วมสนุกกันที่เดอะบูมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ
แน่นอนส่วนในจ็อบวันนี้มีข่าวอะไรลูก
วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับ โครงกระดูกครับ
อ้าวทำไมเอาข่าวพี่โกขึ้นก่อน
อืม
เอาจริงเหรอ
มีสายเข้ารับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อ่ะมีสายเข้าก่อนค่ะคุณจ๊อบรับสายเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่เต๋า
ค่ะ
พี่จ๊อบ
ครับ
แล้วก็พี่โกพี่เน่งแล้วก็พี่อ้วนเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่โกชอบให้พี่โกเล่าเรื่องที่ไปบรูไนจังเลย เอ้ยที่ไปอะไรอะไรอะ
ดูไบ
ดูไบดูไบนี่แหละ
บูไนอ่ะมีอีกคนนึงแต่เป็นชะนีจริงไม่ใช่พี่
เหรออุ๊ยชอบพี่โกมากเลยอะ
ของพี่นะไปดูไบอยากฟังช่วงไหนละจ๊ะ
ไอเรื่องสั้นขยันซอยอะที่พี่โกไปดูไบไออะไรอะไปดูไบ
เรื่องสั้นขยันซอย
อ่า
มันมีตั้งหลายช่วงช่วงเดินห้างสรรพสินค้าช่วงทะเลทราย
ไม่ใช่ นะ ชวนเดินไปตลาดอะตลาดที่ไปโดนลงแขกอะ
โอ้
วาย อีโก
ใคร
มึงจะไปบอกเขาทำไมว่าตัวเองไปเป็นพอสจูด
บ้าฉันไม่ได้เก็บตังค์จำไว้เลยนะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราเก็บตังค์นะแล้วเขาเอาเงินเนี่ยมาจดเลขไว้แล้วล่อซื้อเมื่อนั้นเป็นแพทิจูดทันทีแต่ของฉันเนี่ยถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิล
ทำดีให้เบิ้ล
และที่สำคัญที่สุด
ทำเกินไม่คิดตังค์
เราที่สำคัญที่สุดเป็นการ Amazing Thailand Grand Sale ครั้ง
ใช
มัน
่
ยิ่งใหญ่
เป็นการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม่ไทย
ใช
ถูกต้อง
ใช
ให้กับ Middle East ให้
่
ใช่
ใช่
เขารู้เลยว่าคนไทยมีศักยภาพขนาดไหน
อืม แล้วก็เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าคุณโกแฮนด์เมดเนี่ยนอกจากตัดผมเก่งแล้วเนี่ย ยังทำท่านะคะทำโชว์ศิลปะนั่นก็คือท่ากวางเหลียวหลัง ลิงอุ่มแตงนะคะ สารพัดท่าเลยนะคะ
แล้วฝรั่งเขา confirm ไหมครับ
ไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วที่ดูไบเขา confirm มาไหมครับว่า
ฮะ
Amazing Thailand จริง
คืออย่างนี้เดินไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะคนก็แจกเบอร์โทรศัพท์
ๆอืม
ไม่เยอะเลยนะแค่มีผมม้าปิดตรงนี้แล้วก็ทุกที่เขาต้อนรับเราดีมากโดยการเชื้อเชิญเราขึ้นไปชั้นสอง
ไปดูผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของเขา
ไปดูสินค้าข้างบน แล้วเขาเรียกพี่น้องมาทั้งหมดถึงบอกว่าคำว่าลงแขกเนี่ยอินเดียทัวร์น่ะไม่ใช่มาจากเมืองไทย
อ๋อ อืม ค่ะ
ของจริงมาจากเมืองแขกเขาถึงบอกว่าลงแขก
อ๋อ ค่ะ
แล้วเอามาเป็นคำพ้องเสียงเวลาคนอีสานเนี่ยเขาเกี่ยวข้าวอะไรกันหน้าเกี่ยวข้าวอ่ะเขาจะไม่ทำงานเขาบอกโอ๊ยกลับไปกลับไปช่วยลงแขก
อืม
คือหลายๆคนมาลุมงานชิ้นเดียวกันให้เสร็จเร็วๆ
ค่ะ
อืม
คุณเอกเคยโดนไหมลงแขก
ไม่ค่ะ
ในชีวิตนี้ไม่เคยถูก
ดิฉันไม่
ไม่เคย
ลงแขก
เคยทำได้
เรื่อง
อยู่
ทำ
อะไรนางเอก
ใน กลุ่มแขกที่ไปลง
ใช่ปะ พรหมพิรามจำได้ไหมโดนหมดเลยอย่างนั้นนะเขาเรียกลงแขก
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอโทษนะคะถ้าเหตุการณ์ปี 2529 ปีนั้นคุณเหน่งลงที่พรหมพิรามเหตุการณ์จะพลิกเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช
เป็น่ยังไงครับ
อภิโกเล่าค่ะ
คืออย่างนี้นะ จากสถิติทั่วโลกแล้วนะเมืองไหนก็แล้วแต่สาเหตุที่มีเกย์เยอะน่ะเนื่องจาก population เยอะและอยู่ในที่ที่เล็กๆ population คือประชากร
What's the mean population อืม
เนื่องจากประชากรเยอะนะคะสมมุติว่านี่เป็นประชากรใช่ไหมคะแล้วมันเยอะมากๆขึ้นมาแบบเนี้ย
ระวังไปล้ำเส้นประเทศเขานี่อีเหี้ย
เดี๋ยวพอประชากรเยอะๆใช่ไหม
กลัวอีเหี้ยยังไม่อยู่
แล้วเราอยู่ เนี่ยฟังเสร็จปั๊บพอมันอยู่ในที่ที่เดียวกันใช่ไหมคนมันก็ต้องหันมาได้กันเองเพราะว่าโดยธรรมชาติเงี้ยสมมุติพื้นที่ใหญ่ใช่ไหมเราก็ต้องมีจำนวนประชากรเยอะพอพื้นที่เล็กก็ต้องมีจำนวนประชากรน้อยแ
ค่ะ
อืม
ต่นี่พื้นที่เล็กแต่มีจำนวนประชากรเยอะผู้ชายก็จะหันมาได้กันเอง ใช่ไหม
อืมอ่า
ก็เลยไอ้นี่
ค่ะแล้วตอนนี้ประเทศเราเนี่ยอยู่ในสภาวะแบบนั้นไหมคะ
ค่ะ อยู่ในสภาวะแบบ
เพราะ
คือว่า
นั้นฮัล
ว่าบ้านเรา
ผู้ชายเริ่มไปเอาผู้หญิงมากขึ้นเพราะว่ามี
โหล
population แบบนี้
แต่กระเทยเนี่ยเป็นจำนวนคือลดกันจำนวนประชากรโลกนะ
อ่านข่าวนี้แล้วกัน
ลดจำนวนประชากรนะ
นะคะ
เออใช่เป็นการลดจำนวน
ไม่อ่านนะข่าวนี้เดี๋ยวซวย
เอาให้พี่เก่งเลย
ใช่
เอาพี่เน่งอ่านข่าวนี้
แต่ถ้าผู้ชายกับผู้ชายกับผู้หญิง
เดี๋ยวผมอ่านข่าวนี้ก่อน
เออ
ถ้าผู้ชายกับผู้หญิงได้กันเนี่ยลูกจะออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองแต่กระเทยกับผู้ชายเนี่ยไม่เป็นไร
เออ
ค่ะนะครับเพราะว่าผู้กระเทยเนี่ยไม่สามารถที่จะมีท้องได้
เออ
ไม่ใช่
อะไร
กระเทยตอนแล้ว
เหรอ
เนี่ยแต่ขอโทษนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผู้ชายอ่ะโดนกระเทยใช้เล่ห์กลคุณไสยให้จำไว้เลยนะผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยไม่เหมือนกันผู้หญิงเนี่ยไม่ชอบนะแต่ก็สามารถจะแบได้คำว่าแบไม่ใช่แปลว่าหมีนะคะ
แว่นไปนี้เป็นหนัก อืม
แบ
อืม
ออกเสียงให้ถูกดูคำว่าแบนะคะเต๋า
อ่าค่ะ
แบ
แย่
ให้อีเน่งนะไออีเน่ง
อาแบ
แบ
อีเน่งอีเน่งมึงสอนอีโกหน่อยเพราะมึงพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่า
แบ
อาแบ
อีโก
แบ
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 เออ
เนี่ยภาษาฝรั่งเศสยาก
อืม
แบ
มากเลยวันก่อนที่เขาสอน
yes
อาแบเซเดแอ
อาแบแดแซแด อือฮึ
เออ
ไม่เหมือนภาษาจีนนะ
อาแบแซแด
ภาษาจีนคือ
เน่งพูดตรงนั้นเน่งพูดสิ
ฮะ
แหน่ง
เนี่ย
เน่งชอบกิน ชอบกินอะไรนะ ชอบแบะชอบแบชอบแบ
แหน่งชอบแบ
เน่งชอบหมี
หนึ่งชอบแบบ
เน่งชอบหมีอ่ะเน่งชอบหมีไง
นี่เนี่ยฟัง
ชอบหมี
เธอ
ชอบหมี
ชอบหมี
อ้อ
ไม่คืออย่างนี้คือคุณ
รับสายก่อน
รับสายก่อน
ไว้ตายมารับสายก่อนอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
เน่งชอบแบ
สวัสดีครับผม
เมื่อกี้นี้ใคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
โทรผิด
อิสอะไรแบ
สวัสดีค่ะพี่อ้วน พี่เหน่ง พี่เต๋าพี่ก๊อฟแล้วก็พี่โกนะ
สวัสดีค่ะน้องหนู
จ้า
ค่
คะ
สวัสดี
ครับสวัสดีค
ะ
จ้า
รับ
ชอบพี่ๆทุกคนเลย พี่อ้วนพูดเก่งอ่ะ หนูชอบติดตามทุกรายการเลย
อะไรหนูไร้สาระ
พี่โกก็พูดเก่งอยากให้มาบ่อยๆ
ไร้สาระทุกคนเลย เลยคะ
พี่เหน่งคะ
พูดแบบไร้สาระเนี่ยนะ
หนูชอบพี่เหน่งนะ พี่เหน่งดูเรียบร้อย แสนดี
ค่ะ
สงสารเวลาพี่เหน่งโดนลุม แต่ว่าหนูก็มีความสุข แล้วก็หัวเราะทุกครั้งเวลาพี่โดนลุมนะคะ พี่เต๋าสวยอ่ะ ชอบพี่เต๋า
ขอบคุณค่ะมันได้อานิสงส์
พี่เต๋าถามจริงจมูกพี่เต๋าทำป่ะหนูชอบจมูกแบบพี่เต๋าอ่ะสวยดี
จมูกจริงค่ะจมูกจริงค่ะ
โอ้ย โอเคค่ะ
จมูกจริงที่เหลือทำหมดนะ
พี่จ๊อบก็น่ารักนะคะเดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้นเยอะเลย
แหม
ครับขอบคุณมากครับ
จมูกจริงที่เหลือทำทั้งหน้า
โทรมาจากไหนหนูโทรมาจากไหนจ้าจากส่วน
จากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพแล้วมีเพื่อนเป็นกระเทยหรือเปล่า
มีค่ะหนูชอบมีเพื่อนกระเทย
แต่ไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เหมือนสวนสัตว์ไหม
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
หนูนี่เหมือนสวนสัตว์ไหม เหมือนไหม
ก็คล้ายๆอะค่ะ
เอาคล้ายๆหนูรู้ไหมว่าพี่อ้วนน่ะเหมือนสมเสร็จที่สุดเลยนะ เคยเห็นสมเสร็จไหม
เคยค่ะ
สมเสร็จเกิดจากหมูจากหมีจากช้างจาก
จากแด
โอ้ยพี่อ้วนเขาน่ารักกว่านั้นเยอะพี่
แรดจากอะไรมารวมกันเหมือนสมเสร็จ
เออ
ส่วนพี่เหน่งเหมือนอะไรรู้ไหม
นี่ฉันเป็นม้าลายนะวันเนี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือนหนูรู้ไหมพี่เหน่งเหมือนอะไร
เหมือนอะไรคะ
ทั้งข่าวแม่
หนูดูดีๆหนูเคยตื่นเช้าๆตอน4 ตี 4 ตี 5แล้วออกไปซื้อโจ๊กไหม
ทั้งข่าวแม่ไก่
โจ๊กเดือด
ตอนไม่ได้อยู่ในสวนสัตว์นะอยู่ตอนเช้าๆโจ๊กเดือดอ่ะปุ๊บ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 ทำไมเห็นหน้าพี่เหน่งนะเหมือนโจ๊กเดือดจ้า
เออ เออ
อุ้ยแต่เดี๋ยวนี้พี่เหน่งเขาสวยขึ้นนะตั้งแต่เขาตัดทรงเนี้ยหนูว่าดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะ
จ้า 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 มาก
ใครเป็นคนตัดล่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะไอ้แก่ข้างๆ
ฮะ
พี่โกตัดให้หรือเปล่าคะทรงเนี้ยค่ะพี่เหน่งดูดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
ไอ้นี่ค่ะหนูถ้าหนูไม่เคยเห็นแพะภูเขา เนี่ยค่ะหนูแพะภูเขาค่ะคุณ เขาดินเรียกแล้วนะฮะ อ่าโอเคจบยังคะคะ
พี่คะ ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงได้ไหมคะ
จ้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
เรื่องงานของคุณตั๊กนะคะหนูว่าเขาแต่งหน้าชุดโอเคนะคะหนูว่าทรงผมเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะเหมือน
อื ม
มันไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เลยอะค่ะนอกนั้นโอเคหมดนะคะหนูว่า
อ๋อจ้าโอ้
ทรงผมดูมีอายุใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะมันดูก้าวไม่เรียบร้อยมันดูเหมือนคนก้าวผมไม่ค่อยเป็นนะคะ
โอ
อ๋อค่ะ
พี่โกน่าจะไปทำผมให้
้
พี่โกไม่ได้ทำค่ะวันนั้นไปอะไรร่วมงานเฉยๆ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าชีวิตประจำวันจริงๆของตั๊กบงกชกับแม่และก็กองถ่ายแองเจิลพี่เป็นคนทำทั้งหมด
อ๋อเหรอคะ
หนูว่าถ้าคุณตั๊กเขาทำผมแบบตอนที่เล่นเรื่องจันดาราเขาก็สวยนะคะคือดีตรงที่ว่าเขาหน้าสวยเราก็เลยพอรอดไปได้ค่ะ
จ้ะแล้วดูผลงานแล้วกัน หนูไม่ใช่ช่างทำผมใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
แต่หนูก็คอมเมนต์เป็นนะขอบคุณมาก่จ้ะ
ใช
โอเคค่ะติดตาม
ใช่ใช่
พี่รับไว้พิจารณาจ้ะ
รายการนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
มากครับ
สวัสดีจ้ะคือเหน่งอย่างนี้นะจะอธิบายให้ฟังคนที่เขามองดูหล่อนสวยเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าค่ะ ค่ะ อืม เพราะ
เพราะตาถั่ว
ผมที่รวบอ่ะ <laughs> ผมที่รวบอ่ะมันจะทำให้ดูเหมือนคุณป้าแก่
อืม
และอันเนี้ยมันเป็นสวอนผมทรงเนี้ยสมัยก่อนน่ะเขาจะต้องดัดแล้วก็หนีบจับหลอน
ค่ะ
ส่งไอ้นี่
ใช่ไหม
งอสาม ส่งงอ
ฮะ
ส่งห่านหง
อ๋อหานหง
งอ
อืม
เดี๋ยวจะพูดถึง
แต่พี่เหน่งพอซูมไปใกล้ๆคุณเราเอากล้องซูมมานะคะมาใกล้ๆเลยนะคะเราจะได้นึกถึงภาพยนตร์
เราจะได้รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์แพนทีน
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ถ้าใช้แพนทีนหัวจะไม่เป็นรังแคแบบนี้
ไม่คือพี่เหน่งเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามองเนี่ยคือทรงเนี้ยคือทรงอะไรรู้ไหมคะทรงของนางเอกเรื่องคิงคอง
นี่
อืม
นาโอมิ
กินกระปัก
สวยคิงคอง
นาโอมิวัต นาโอมิวัต
เออเออเออ
เขาทรงนี้
สวยมากสวยมาก
เออเออ
เออ
เดี๋ยวก่อนคุณเอกอยู่
แต่พี่เหน่งอ่ะชื่อเหน่งวัด
คุณเน่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมคะท่านไม่เคยเห็นอะไรอย่างหนึ่งนอกจากโจ๊กเดือดแล้วนะคะคุณเหน่งยังมีหมอนตาด้วยให้ดู
ค่ะ
อะไรนะคะ
หมอนตาชิ้นล่างเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมฉา
ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกหมอนตาเขาเรียก
เรียกอะไร
eye pillow
อายพี่เลยอ่ะเดี๋ยวพักเบรกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องผมกันต่อนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไป
คะ
eye pillow ใหม่ก่อนเดี๋ยวสักครู่
นี่ไม่ได้